ต่อจากนี้ไปฟังพระวินัย สติวินัยโย สติแปลว่าระนึกได้ วินัยโยแปลว่าศีล โยแปลว่านำออก เป็นเครื่องชำระล้าง กิเลส เป็นเหตุเกิดทุกข์สาบทาจิตใจนั่น เมื่อเราน้อมมา วินัยศีลธรรมคำสอนพระเจ้าเข้ามาเป็นเครื่องชำระเป็นเครื่องฟอก เป็นเครื่องต่อยเป็นเครื่องถอน เรากิเลสสิ่งเศร้าสมองออกจากใจ เราก็จะผ่านพ้นไปจากพยามัจจุราชได้ ศีลเป็นเหตุ เมื่อเราประพฤติปฏิบัติเรียบร้อยดีแล้วนั้น ก็เลยบันดาลให้ จิตรวมลงสู่สมาธิตั้งมั่นขณิกะอุปละอัปปนาได้ ทีนี้ เมื่อสมาธิตั้งมั่นเกิดขึ้นแล้วกับศีลเข้ากัน ปัญญาความรอบรู้รู้รอบในกองสังขารเกิดขึ้น ในความตั้งมั่นความสงบของของจิตนั้น เมื่อสงบพร้อมแล้วต่อจากนั้นศีลสมาธิปัญญา ก็ต่อยถอนเรากิเลสออกจากจิตใจเท่านั้นเมื่อชำระออกหมดแล้วจิตนั่นก็พ้นจากเครื่องร้อนเครื่องลอยลัดเครื่องผูกมัดอยู่ในโลกก็สบายเท่านั้น อันนี้แหละไม่มีสิ่งใดหรอกที่จะแก้ ทิฏฐิมานะกิเลสออกจากดวงจิตได้มีแต่ศีลสมาธิปัญญามรรคแปดโพชฌงค์เจ็ดสมถวิปัสสนาเท่านั้น ศีล ถอนกิเลสคือโลภะ สมาธิถอนกิเลสโทสะ ปัญญาถอนกิเลสคือโมหะ ศีลถอนกิเลสกามตัณหา สมาธิถอนกิเลสภวตัณหา ปัญญาถอนกิเลสวิภวตัณหา ศีลสมาธิปัญญาเนี่ยถอนอวิชชา เคียงหลงภพชั่วชาติสังขาร ถอนสังโยชน์สิบปัจจัยสิบหมดเสียสิ้น จึงรวมเรือศีลสมาธิปัญญา นั่นแหละ อันนี้ข้อสำคัญศาสนาพุทธขึ้นอยู่กับศีลเป็นรากเหง้าข้อมูลของกุศลธรรมทางปวงเป็นรากแก้วของศาสนาพุทธยั่งยืนไว้เจริญคือศีลถ้านักบวชไม่มีศีลแล้วก็แคล้วคลาดจาก มรรคผลธรรมวิเศษสวรรค์นิพพานไม่มีแก่นักบวชเหล่านั้น นะเพราะศีลเครื่องกลั่นกรองกิเลสศีลเป็นเครื่องล้างกิเลสศีลเป็นเครื่องปราบบาปทั้งหลายทั้งปวงไม่มีก็เป็นโมฆะในการบวชไม่ดีนั่นแหละ จงรักษาให้สมบูรณ์อยู่ทุกเมื่ออย่าให้อย่าให้เศร้าหมองอย่าให้ด่างพร้อยนะ ต่อที่นี้ไปจะได้อธิบายพระวินัย เพิ่มเติมอีกสังฆาทิเศษที่สาม สันเจตนิการสุกเวสไทยอยัตตราสุปินันตาสังขายเสโซ นะ ภิกษุสมณเณร มีเถยกิจ จะทำน้ำน้ำสุกี้ให้เคี่ยน เพราะความกำหนัด และมีเจตนาคิดจะทำแจ้งน้ำสุกี้ให้เคี่ยน พอเคี่ยนออกมาพอแมลงวันกินอิ่มตัวหนึ่งเท่านั้นปั๊บอบัติสังฆาทิเศษ หรือพอมันออกมาลำกองเท่านั้นแหละ เอานั่นแหละ อบัติสังฆาทิเศษ มีความกำหนัดคิดอยากเสพกาม ใครอยู่เสมอ แล้วก็เจตนาและเถยจิตทั้งสองพร้อมเขาแล้ว สามพยายามอยู่ทุกประโยค นั่นแหละทำอย่างไรน้อยมันจะเคลื่อนเพ่งอังคาซาผู้หญิงเพ่งหีนะ โอ้หีเป็นอย่างนั้นเลยแดงจ้านะแล้วแดกค่อยเข้าไปนะโอ้ย มันอร่อยนะเพ่งกำหนดเอามือยอกยอกค่อยนะเด้งเด้า เพ่งกล้วยความกำหนัดน้ำทุกะเคลื่อนออกมานะพึบนี่ ต้องอบัติสังฆาทิเศษเลยเจตนาธรรมและมีเถยจิตคิดจะทำทำงานทุกขีเคียนและมีความพยายามอยู่ทุกประโยค พร้อมทั้งสามประโยคนี้ปปบัติสังฆาทิเศษสุปีนันตาสังฆาทิเศษโซ เว้นไว้แต่สเบนิมิตคำฝันนะนอนฝันไม่ปรับนะเพราะคนตาย ฝันว่าได้เสพกามอย่างนั้นอย่างอร่อยดี นั่นจนแล้วเสร็จ นานถึงตื่นขึ้นมาโอ้ฝันไว้ ดูน้ำสุกี้มันเคี่ยนรีบไปล้างนะ อย่าให้มันเปรอะเปื้อนสกปรก นั่นแหละเปรอะเปื้อนหน้าเกียรติผ้าเปรอะเปื้อนน้ำสุกี้ปั๊มทุกคนนะ สกปรกรีบไปล้างแต่ในคืนน่ะอย่าให้มันแห้งคาล้างไม่ออก นั่นแหละ ทีนี้ถ้านอนหลับฝันว่าเสพกามนั่นโอ้ น้ำอนุกิกำลังเคลื่อนตื่นขึ้นมา พอดีระยะนั้น นี่ก็เด้งเด้านะไปจับคอยงอก นี่เพราะว่าสังฆาทิเศษกินหัวอีกด้วย นั่นแหละระวังให้ดี อย่าไปจับ นั่นแหละมีสติมีปัญญารอบรู้รู้รอบอยู่เสมอ หรือมันฝืนธรรมดาคอนน้อยเปาะหัวมันน่ะหัวงูเห่าน่ะอย่าตีแรงนะเดี๋ยวมันจะลากเลือดออกมา อักเสบอีกมาได้ นั่นแหละ ระวังให้ดีข้อนี้โดยมากพระอยากพลาดข้อนี้โดยมาก จงระวังให้ดีอย่าล่วงเกิน ข้อที่สองภิกษุ นะมีความกำหนัดอยู่จับจับต้องกายหญิง เน่งกว่าดีนะ จับต้องกายหญิงผู้หญิงนับตั้งแต่มันเกิดมามีหีนะนอนอยู่เบาะนั้น นั่นแหละโอ้เห็นอังคาหีมันเกิดความกำหนัด อ๋อถ้าได้เสพนี่ก็รสชาติดีไปจับต้องรูปคำนะ พระว่าสังฆาทิเศษนี่ข้อนี่นะ เอาอาหารซึ่งบนนี้ภิกษุหรือว่าสัตว์ตัวเมียนไปลูกคำจับต้องปะบทุกคนนะ หมูหมานกหนูปูปีกกบเขียดปูหอย หรือว่าสัตว์นี่ตัวเมีย ไปจับต้องอีกนะ ได้แล้วปะบทุกกฎ แล้วอย่าไปบายนะ พระบางวัดจับหมาแม่แมวแม่โอ้ยธรรมศาสตร์โง่เนาะ คำถามว่า ปสามสี่ห้าก็มีถามว่าตีเขาเอกจบแล้วว่ามันเรียนฮัตเสแตกอะไรนี่ เรียนแล้วไม่รักษานี่ นั่นแหละไปรูปคำจับต้องเสมอ นั่นแหละเสื้อผ้าผู้หญิงนั่น มัทุนามาตไปจับต้องพระบัทุกคนนะเศร้าหมอง นั่นแหละอย่าเพิ่งไปจับไปบาย เป็นอนามาตวัตถุอนามาตเลิกละ นี่ข้อสำคัญภิกษุ แม่ตกน้ำเธอจะทำอย่างไร นะ ขึ้นมาได้ มีเสื้อผ้าน้ำไหลเขี้ยว มีเสื้อผ้าและมีดไม้ เสื้อกไม้ ทิ้งผ่านหน้าไปแม่แม่จับผ้าจับเชือก ดึงขึ้นมาปะบัตุกฎเพราะวาเจวิบัติ นี่แหละพระพุทธเจ้าห้ามถึงขนาดนี้นะเพราะกลัวว่าจิตใจของเรานั้นเสียสายด้วยกรรมทั้งหลายแล้วอาจจะพลาดได้ อาจมันเผาขึ้นมามากๆอาจจะว่า เห็นของลับแม่น่ะผ้าเลิกออกนะมันใหญ่มันขาว เริ่มเสพกามกับแม่ก็ได้ ได้แหละฉะนั้นพระเจ้าจะไม่ทำทีนี้ทิ้งผ้าและเชือกไม้ผ่านหน้าไปแม่จับ แม่จับเองดึงขึ้นมาก็ไม่ปรับอาบัติ ทีนี้แม่อ่อนแรงแล้วน้ำเคี่ยวหนักจะจมแล้ว หมดแรงแล้วก็ตัดสินใจ แม่ทิ้งไปได้ กระโดดลงไปจับที่ไหนที่หนึ่งเอาขึ้นมาได้ แล้วก็พ้นจากความตายของแม่นั่น นั่นแหละถ้าเราปล่อยทิ้งแปลว่ามาตุฆาตฆ่ามารดานะ เออห้ามสอนนิพพานเสียด้วย มนุษย์อกตัญญูพระเณรอกตัญญู ไม่รู้จักคุณของท่านเวทธรรมไม่ตอบแทนปะทิ้ง จะเจ้าคนมาตุฆาตอีกเสียด้วย นั่นแหละเอาขึ้นมาเลย แม่นี่หมดความกำหนัดแล้วเจ้าหีมาข้างหัวนี่ แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะเรามุ่นออกมาจากเข้าไปนั่นประตูเข้าออก นั่นแหละจึงไปกราบเรียนกระสงทราบเพราะแม่ผมจมน้ำเอาอะไรให้ก็ไม่รับแล้วแต่จะจมตายผมก็โดดลงไปเอาขึ้นมาได้จับตรงนั้นตรงนี้ นั่นแหละ สงว่าอย่างไร สงพระในธรรมคือว่าเออไม่เป็นไรแม่นะ ไม่ปรับบาตตัวหนักหรอกทุกกฎและปากิติเท่านั้นแสดงต่อหน้าสงฆ์และบุคคลเสียก็แล้วไป นี่แหละข้อสำคัญจะไว้ เชคบทเท เทสามเนาะ เพกโซเมความกำหนัดรักใคร่ในสตรีทั้งหลายใกล้ไกลนั้นหญิงสาว พูดกันเหมือน ชายหนุ่มหญิงสาวพูดเกลี้ยวกันนั้น นั่นแหละเอาสันมาอย่างโน้นอย่างนี้ดีมาก หรือไม่ฉะนั้นมีโทรก็โทรไปเล่นอยู่กรุงเทพโน้น นะไปโทรคุยกันอย่างโน้นนี่เหมือนชายหนุ่มหญิงสาวถ้าฉันดังนั้นเถอะว่า เออไม่เป็นไรรออยู่ทุกเวลาถึงเวลาต้องสึกมานะเออไม่เป็นไรรอท่าของดี รักษาไว้ให้อยู่ดอกพี่นั่นแหละให้พี่นะกินคนเดียวนะ <laughs> นอกนั้นก็มีของฝากไปอีกด้วย และมีจดหมายไปอีกด้วยโทรไปอีกด้วย ปีก่อนนั้นพระเนี่ยของเพลงองค์หนึ่งนะ เอาลูกศิษย์ผมเนี่ยโทรไปเล่นสาวสาวแก่หิ้หมอยไหลนั่นอยู่กรุงเทพ นั่นแหละสาวขาวงามอ้าวโทรไปถามอย่างนี้ ผู้ฟังได้ความนะแกล้งสงปรับโทษเลย ปรับว่าสังฆาทิเศษนี่ นั่นแหละก็ยังอยู่ทุกวันนี่ <laughs> นี่ข้อสำคัญนะไม่ใช่ปรับมาทุกกฎปกตินะสังฆาทิเศษ เล่นสาว นี่แหละจำไว้อย่าเพิ่งทำ ข้อที่ข้อที่สี่เนาะ ข้อที่สี่ภิกษุสมณเณร พูดลอกหญิงบำเรอตนโดยกามนะ โอ้เสพกามน้อยแม่เอ้ยสวยอร่อยมากสเมนมดตัวนะ ถ้าไม่ได้เสพจะพึ่งตาย นั่นแหละเห็นไหมหมามันเอาก็เอ๊ะมันอร่อย <laughs> นั่นแหละเห็นไหมหมามันเสพกัน นั่นแหละหมานั่นไอ้ตัวผู้มันจะตายเห็นหีหมาแม่หมาแม่ ไอ้เรียมแมบแมบแมบ ไปเรียมแล้วดมอย่างเงี้ยแตะตึงตึงนะคอยบักใหญ่ยาว นั่นแหละก็โดดขึ้นก็เข้าเลยบี้บี้บี้เขาโอ้ยอีหมาแม่มันสนุกสนาน นั่นแหละลืมตาย นี่แหละพูดเรื่องกามนั่น หญิงสาวนั่น น้ำสุกะหีมันไหลออก เป็นวาจีวิบัติวาจาสกปรกพูดอย่างสวสาละมก นั่นแหละ แล้วประวัติสังฆาทิเศษไปไม่พ้นนะ ฮะ จำไว้ข้อที่ห้าภิกษุสมณเณร ไปพูดซักซื้อให้ชายหญิงเป็นผัวเมียกันนะ อ่ากอ ไอ้นี่กอ หลวงพ่อเห็นแล้วนางสาวขอนแม่เอเร่ทองพุ่งหลวงเรื่องลูกแพรนะกอให้ได้เขาจะซ่อนไปในคืนนางเมี่ยงเรื่องลูกแพรนะ นะอ่าหลังตึงตีนคืนหลังมือคืนเมียทั้งหลังเตา นั่นทุกให้สั้นควรให้ไทยเอานะกอ ร่ำรวยสวยงามยิงในปากเกาตันหัวกรบุญมีอ๋อเอานะกอ หลวงพ่อดูแล้วลักษณะหญิงคนนี้ถูกต้อง ตามคงสบาราน นั่นแหละเป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใสดี นั่นแหละได้เป็นแม่เรียนที่ดีเอาไหมเอาเอาเอาหลวงพ่อว่าเอาเอา ไปเอากับหญิงขอเขาขอ เจ้าก็ชายก่อแม่เจ้า ชายก่อนั่นแม่เป็นคนไม่กินเหล้ากินยาสุรานาเลยนะ เป็นคนมั่นขยันอุทานสมถามันขยันทำกิจการงานทุกอย่างพระหน้าที่ไม่เป็นคนมักเล่น นั่นนะทำกิจการงานเอาเอาพระหน้าที่ทุกอย่างถ้าได้เป็นผัวแล้วมีดีมากเอาเอาเอา สองกั้มสองฝ่ายตกลงกันเอาแล้วปั๊บสังฆาทิเศษกินหัวนะนี่ นั่นแหละ ข้อสำคัญจำไว้อย่าเพิ่งล่วงเกินข้อที่หกภิกษุจะสร้างกุฏิเป็นที่อยู่ของตนนั้นกุฏิได้นะ นะ ไม่มีใครเป็นทายกให้ ทำได้อยู่แต่ว่าไม่เกินประมาณ ยาวสิบสองคืบพระสุคต กว้างวัดในรวงในเก็ตคืบพระสุคตนะแต่ต้องสงแสดงที่ก่อน ถ้าไม่แสงไม่สงแสดงที่ให้นั่นทำไปด้วยความเห็นของตนนะ เกินประมาณก็ดีต้องอาบัติสังฆาทิเศษนะให้รู้จัก นั่นแหละข้อที่เกตภิกษุ เสนาสนะกุฏิวิหารจะเป็นที่อยู่ของตนนั้น มีจะมีทายกเป็นเจ้าของให้ทำเกินประมาณได้แต่ให้สงแสดงที่ก่อนนะ ถ้าไม่สงแสดงที่ให้นั่นปะสังสาสังฆาทิเศษแต่ให้รู้เสียก่อนนะ เขาเป็นเจ้าภาพรับรองแต่ว่าเขาจะมีเงินเท่าไหร่ หรือมีศรัทธาเพียงแค่ไหนให้รู้อีกเสียก่อน เห็นว่าเขาพูดแล้ว ว่าเขามีศรัทธาว่าเขามีเงิน อยากทำถ้าได้ห้องก็ทำไปทำได้สั้นก็ทำไปนั่นแหละ เป็นเหตุให้เกิดละอาละละอากินดาใจบางทีก็ศรัทธาตกไปเอาเงินมาละท่านรอก่อนแน่ นั่นแหละเพราะเราไม่รู้ประมาณภิกษุโลภโลภมากขาดความมักน้อยสันโดษสันโดษมักน้อยนั่นแหละให้รู้ประมาณเสียก่อนการกระทำนั้น ข้อที่ข้อที่แปดภิกษุ โจทฟ้องภิกษุกอด้วยอาบัติปาราชิกไม่มีมูลนะ เกิดความรำคาญขึ้น เรียกสงฆ์เรียกประชุมสงฆ์สงฆ์ก็สไลแต่ถามคดีไม่มีมูล ทำไมจะโจทฟ้องด่าว่าโอ้เครียดเครียดแค้นแน่นใจ อยากให้มัน วินาศชิบหายจากศาสนานะมันไม่ชอบใจไม่ดี เออไม่ใช่ของจิตของศาสนาบวชมาจะทำอย่างนี้พระวินัยธรปรับโทษสังฆาทิเศษเลยนะ นี่อย่าพึ่งโจทฟ้อง ถ้าของไม่จริงอย่างพระที่มาวันนั้นพระวันสิงเขตนะ สงฆ์ยังไม่เห็นพร้อม เอาความเห็นของตนเลยบวชสองพรรษาพรรษาสองไม่พอ <laughs> โอ้ยเนาะโง่แกมฉลาดฉลาดแกมโง่เกินไป เขาบวชตั้งแต่ตนมาท่านเกิดนั่น นั่นแหละเขารู้มาแล้วผิดถูกลึกลึกซึ้งอย่างไร เอาออกไปนอกก่อนอย่าเพิ่งลวงอุปสมกรรมประมาณแน่ นั่นแหละข้อที่เก้าภิกษุ โจทฟ้อง อาบัติสังฆาอาบัติปาราชิกภิกษุขอนะ อาบัตินั้น ไม่มีมูลคดีไม่มีมูลนะ ด้วยความเจ็บแค้นแน่นใจ สงฆ์เรียกประชุมแล้วก็ มันดังขึ้นเรื่องนั้น ทุกวันทุกวันดังขึ้น จะไล่ไต่ถาม ด้วยพระวินัยธรนั้น ก็ไม่มีมูล เพราะความไม่ชอบใจสงฆ์ก็เลยปรับโทษสังฆาทิเศษ ด่าว่าฆ่าตีกันนั่นแหละ อันนี้ข้อสำคัญจะไหม อย่าพึ่งพากันกระทำถึงเครียดแค้นแน่นใจสักปานใดก็เออไม่ชอบหนีไปอยู่สำนักอื่นสักก็แล้วกัน นั่นแหละ ต้องอดกลั้นทนทานมันจึงใช่เป็นพระเป็นเณรที่ดีได้อันนี้ข้อสำคัญ ข้อที่สิบภิกษุสมณเณรนะ อ่ามีความภาคเพียรพยายามลุกสู่ประโยคจะทำสงฆ์ให้แตกร้าวสามัคคีจากกันนะ เช่นพระกอ มาซับซอให้ผมเนี่ยว่าโอ้ยท่านอาจารย์อำนะเล่นสาวแหละหลวงพ่อ เล่นสาวด่ามาสิพ่อสิแม่หลวงพ่อนะ ไม่ควรอยู่นำด้วยหรอก แม่นหรือแม่น แน่นอนนะเออ แล้วก็นำคำไปซับซอหลวงพ่ออำหลวงพ่อหลวงพ่อ หลวงตาจะทาน โอ้ยเล่นสาวไม่ห่างนมยาน เกี่ยวสาวซานในสามสิบรอบ นั่นแหละไม่ควรไปเล่น หรือว่าเป็นหลวงพ่อวะ <laughs> แล้วก็ด่าว่าหลวงพ่อมาสิพ่อสิแม่ มาอยู่ตายของกูนะ ตัดความดีของกูนะ เมื่อไหร่มันจะหนีเนี่ย ว่าอย่างนี้หลวงพ่อเห็นแล้วนะ เออแม่นหรือแม่นรับรอง ได้แหละผลสุดท้ายผลของหลวงพ่ออำจะแตกกันนะแตกสำลักขีกัน ไม่กลมเกลียวกันแล้วต่อไป ได้แหละ นี่ก็ปรับอบัญชาสังฆะสองเรียกตัวประชุม เท่าไรแต่ถามเหตุการณ์ไม่มีไว้ ผมก็อยากให้แตกกันเฉยๆหรอกผมไม่ชอบ <laughs> นั่นแหละ ปรับโทษสังฆาทิเศษข้อสำคัญจะไว้อย่าเพิ่งทำ ข้อที่สิบเอ็ดภิกษุ ก็ประพฤติตามภิกษุภิกษุขอ ผู้จะทำให้สงฆ์แตกร้าวสามัคคีจากกันภิกษุงอ ท่านอย่าเพิ่งทำเถอะว่า เรื่องทำสังฆเภทแตกร้าวจากกันพระเจ้าห้ามพระเจ้าห้ามเป็นโทษหนักเลิกละเสีย ถ้าไม่เลิกละเป็นโทษนะสงฆ์สวดกรรมเพียงแต่ละถ้าไม่ละต้องสังฆาทิเสสนะสวดกรรมคือว่าประชุมสงฆ์นั่นแหละสังฆาแต่ถามแล้วให้ละ นั่นแหละ ไม่ยอมละปั๊บสังฆาทิเสสกินหัวนี่ข้อสำคัญนะ ข้อที่สิบสองภิกษุว่ายากสอนยากนะบอกกล่าวสั่งสอนในธรรมะวินัยอย่างไรก็ไม่ยอมละ อยากทำอย่างไรก็ทำไปล่องลำทำเพลงนะขุดดินฟันไม้กินก็แรงแกงร้อนเล่นซิมโกมซิกานาลีทุกอย่าง นั่นแหละสิ่งไหนชอบใจทำไปอย่างนั้นสงฆ์บอกกล่าวเป่าร้องอย่างไรก็ไม่ยอมละ นั่นแหละทำตามชอบใจที่นี่ นะ สงฆ์ สงฆ์สวดกรรมเพียว่าจะให้ละไม่ยอมละตบะสังฆาทิเศษนั่นแหละสงฆ์สวดกรรมเพียว่าสักไล่ไต่ถามประชุมสงฆ์แล้ว นี่ข้อสำคัญปบสังฆาทิเศษข้อที่สิบสามภิกษุ นะประจบประแจงกับเครื่องหัดด้วยการซื้อถูกขายแพงนะ เป็นทาสคนใช้ชาวบ้านเขาบ้างเขาบ้างเพียงว่าอยากได้ลาภของเขาเพียงว่าอยากได้สมบัติลาภยศสมบัติความสรรเสริญของเขานั่น นั่นแหละเป็นทาสคนใช้ชาวบ้านของเขาช่วยการงานของเขาบ้างและรับส่งข่าวสารให้เขาบ้างเอาออกไม้ของหอมอะไรต่างๆให้เขาบ้างทุกอย่างอะเสียพระอาภรณ์ นั่นแหละอีกกิริยามารยาทอยากให้เขายินดี อยากเขาสรรเสริญ นั่นแหละตะเกียกตะกายทั้งวันคืน พิภิกษุก็ บอกแล้วจะทำเพี้ยนไม่ดีอย่างนี้ก็ไม่ยอมละ สงฆ์ส่วนกรรมเพียว่าใจละไม่ยอมละต้องอาบัติสังฆาทิเศษอันนี้ข้อสำคัญจำไว้สังฆาทิเสสนิทิโตจบเพียงแค่นี้จำไว้